กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อเบิดทุกท่านเลยค่ะมาหับส้มซ่องน้องคำพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็ลมแห้งแห้ง อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะแต่ละมื้อก็บ่คือเก่าเลยแหละอายุคนก็คือกัน นับมื้อนับเฒ่าพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำเด้อเบิดสุหมองสุบอนสุขุสุคน อากาศก็เย็นหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวหนาวมื้อนี้
ไหล ไม่ได้ก็หาผู้ใหม่
แม่ใหญ่จืดเสียหยาน ไผมาหาเจ้านี่ยายเฮ้อ
จ้า
พี่น้องทั้งเลย
เป็นปีให้สิเห็นหน้านี่โอ
ส้บายดีพี่น้อง
ย
เห็ดไปตามภาษา
มาตัวแม่ใหญ่จืดพี่น้องเอ้ย
ตามตรงประชมภาษาเมียจืดเหนื่อยมันใจจืดแต่เศร้า
แม่ซาโพซีพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหามีหยังเนาะ
เฮ็ด
บ่เห็นหน้าเห็นหนวดตั้งเป็นปีสิเข้าปีแล้วล่ะสาวนี่นะ
มาขอแบบนั้น
สิบปีละถ้าปีละจังเห็นลงมายามหมั่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
แบบว่าเขาขึ้นเหล่าจังเห็นเจ้าเถื่อเดียว
เขาคือเล่าจังเห็นพี่น้องนี่แม่ซาโพซี
อยู่ดีมีแห้งกับบ่ได้มาหากัน
แม่น
ให้บ่อยู่ดีมีแห้งกับไป มา ไปกระเวียกการงานไทยมัน
แต่เขาอยากสอบละสาวปีนี่
หกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบไปบ่
เออก็เอาเลยซั่นน่ะ
โตก็ได้กับผู้ชายน่ะบ่แม่นบ่
ตายแล้วสิบสอง
แน่
บ่ได้เขาอันไก่ มันหมดตาย อาทิตย์แล้วนี่ก็ปีนี้ก็ตายตาหนึ่ง
เออๆ
มันตายแล้วมันแดดตรงนี้
โอ้
ใส่คุยพวกกำลังเคี้ยวพอตาย
หอยมันแดดมันตายและใส่ปุ๋ย
ไหว
แต่ผู้ยามแดดบัด
บ่คุยห้องพืชมันพวกกำลังเขียว
อืม
อันเมื่อจำพรรษาเพราะว่าคนมาถ้านอกจากไปเพราะว่าแบบเป็นเดือนเนาะ
อืม
ช่วงอ่ะ เป็นแดงเก็บเพิ่ม
ทีมโลดอะไรจะเอาไปหาปลูกทีมโลด ทีมโลด นะ
ไอ้แม่กกอิหยังก่อนนั่นน่ะ อีพอถีบหม้องใดน่ะ
นะ พักหมู
กันกล่องนี้ อ่ะคือเป็นหัว
หาครั้ง
หากแล้วคือเป็นหัวว่ะ
ยังจะปลูกนะบ่ทันจะปลูกผักบ่เด่น
อืม
ยังอะเด้ทางหลังจ้ะนี่เท่านั้นแหละ ก็สิปลูกผักใส่นี่
มันจะเป็นดัวหัวเดือนไหนเหตุ
ไม่ ไปเดือนสามเลย
จะไปเก็บเดือนได้
ที่ไร เอาไปปลูกนะฮะก็ได้สองสิบ มาหันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อืม
มันโทษมากเลย
เออ แจ็คนานทางจัดนะ
ร้องนั้น ใส่บหลายก็พัก
อืม
บัว พักบัวสองนานพักที่งานหนึ่งก็พักก็
อ่าอ่า โอ้
ตายไปสนะ
อืม
พ่อบ่ได้นะหลาย
ถ้าคนใส่แก่ก็
อืม
พอได้ลงเทลงจะหัน
ยาก
อืม พ่อใหญ่จอยกับน้องตาน่ะเพิ่นก็เฮ็ดซอยแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดนานผักจักเพิ่นสิปลูกหยังหลายหลายอย่างหลายแนวเราก็ยังบ่รู้ เสียกวางปานนี้เนาะจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ โอ้ยขี้ฝุ่นไง่ง่องเลย
ผมไปทางไหนครับ ผมไปสนามพี่หมองพี่หมองใจเดี๋ยวออกไปยัง
โพดโพ พี่ว่าพี่เติร์กเอามาพี่
พี่แกไปใส่
ป้าขี้ฝุ่นอายก็ถึนถึนเข้ามาในเรือนโพดโพแบบ ขี้ฝุ่นดอกคะแนน ทมหนทางมาตึกเอ้ย ทางทางขามามันเป็นขุมเห็นบ่ อากาศก็แดดๆพี่น้อง คนน้อยนอนพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยสิมา เบิ่งแม่ใหญ่จื้นปลูกผักอือพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นจูดมดแดงบ่นะ โพดโพเนาะ โพดโพว่าลม อากาศก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ลมแห้งทึนๆอยู่ป้าโธ่ โพดโพเป็นอำฮักก็เป็นบางแรงแรงเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยตอนค่ำๆนะ เฮาลงมาอาบน้ำเพราะว่ามาลงมาทีเดียวเฮาคิดว่าเสียงฝน ทึ่นๆลงมาพุ่นเด้อพู้ แต่ว่าแล้วเนาะเราสิเปลี่ยนแปลงฮอดยามเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วก็เนาะ สิฮอดเคาน์ดาวน์แล้วพี่น้องเอ้ยไผบ่มีคู่ก็หาได้พี่น้อง <laughs> เว้าหยอกพี่น้องเอ้ย หาคู่บ่ โอ้ย โพดโพ
แดดบ่ได้ตกนะพอได้ไป เฮ็ดหยังเก็บหยัง รถน้ำเขาหน่อยๆเวลาง่ายหมองน้ำแบบตู้
ไอ้จื้นเพิ่นขุดนานพักพ่อใหญ่จ้อย พ่อใหญ่จ้อยพ่อใหญ่จื้นพ่อเว้าผิดพี่น้อง
บ่กูบ่เอามาดอกมา
หดให้มันสุ่มบ่พ่อ
เอามา
โอ้
เก้า
กับน้องตาลเฮ็ดกับหลานชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จะไปเอาแล้ว
อืม หาเด้สิได้กินนั่นเมี่ยงอะเด้นี่เนาะเป็นดอกอะเด้นี่นะ กบมักถั่วแห่นี่ กินเมี่ยงข่าแล้วตำหัวสิงไข่ใส่ โอ้เพิ่นอ้อมแล้วเลยเนาะอันนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดคักก็เลย
เขาสิได้จะลองเงินว่าจ้ะ
เอออันนี้ อันเดียวบ่ถั่วเลยอ้อมไว้
จะได้ของกินกับนม
ฮะ เออ
เฮ้ยแต่มันก็ไปแจกผู้สาวทั้งหมด
ที่มันแห้งที่มันบ่ปานแห้งกะ
ตะวันก็ลงมาสองคืนสามคืนเอาผู้สาวน่ะ
ปานเอาขี้ดิน
น้อยๆได้ น้อยๆ
อืมพอลมบรรยากาศยาม
น้ำแก่
ตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยเมษาปซีเพิ่นเว้าหยังเนาะ
น้ำก็ว่าร้อย แม่จ้าว่ามาแล้วเนี่ยบ่ได้ว่าจ้ะ ลูกข่อยว่าไปเลย โกนัดไปแล้วกับผู้บ่าวน่ะ มาอยู่เลย มาแล้วเสือกกระสามคืน ถามว่าชูไปใช้เอาอยู่เฮือนเขาคืน เสือกกระสี่คืน
เด้หลังจากพักเพิ่นปลูกไปแบบ ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะน่าสิได้แต่สองอาทิตย์ ยาวเติบแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ยายจื้นเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นก็เลย ได้หัวผักมาใหม่เพิ่นก็สิได้ปลูกไว้อีกนี่ไว้กิน เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นปลูกไว้กินใบมัน พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็ขุดซอยแม่ใหญ่จื้น เพิ่นก็อยากให้มันแล้วเนาะเพิ่นสิปลูกหมากพริกนำแหน่เพราะว่าหมากพริก ในข้างเรือนน่ะเด้ แต่ว่าหั้นน่ะมันน่ะ
ตอนน้องพาย
ย้านเพิ่นมาสาบเรือนแล้วย้านซุเพิ่นเหยียบเพิ่นเลยสิย้ายมาปลูกหม้องนี้นำ
โอ้ยจะพี่คนบอกว่าพี่พูดก็ต้องแม่พี่ เขาก็ปลูกว่านะน้อยหนึ่งในเผาก็ว่าลกเอาแม่แม่เขาซื้อน่ะเขาซื้อมากกินเลยพักผ่อนนะ
ผักบัวน้อยบ่แม่นบ่แม่
เป็นเขารับมาน่ะ แหลกน้อยนี่นะ
ผักบัวน้อยอันนั้นผักบัวลำขาวน่ะ
ผู้ที่คุดแล้วของแม่วิ่นะผูกเถอะมาเพื่อเอามาเดียว
เพิ่นมาหลิ้นพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามหลังจากเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมีเวลามาดอกเนาะ
ว่า
เพิ่นก็บ่ได้ค่อยมีเวลามา
อ๋อเนี่ยเพื่อน
นานๆเพิ่นสิมาเทื่อหนึ่ง เมษาโพสี
อาการ
คือว่าแล้วไผก็หลายเวียกหลายงานเนาะคือเรานี่ก็บ่ได้ไปทางใด
ยกเอา
มีเวียกจั่งไป
ผู้ปลูก
ต่างคนต่างธุระไผธุระมัน
บ่ได้ใหญ่ได้ละเห็น ใช่หาอัน ผักหอม
หลังจากสร้างเมื่อนี่ก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย
แล้วผมว่าได้ให้มันแก่
พอน้องบิวเมื่อนี่
เคี้ยวแล้วเราขายแล้วก็
หากเพิ่นก็สิมาเฮ็ดอยู่ให้จักมื้อใดเพิ่นแล้วพู้นแหละเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ด ได้แต่เพียงไว้ส่ำนี้ก่อนไว้เบิ่ง เพิ่นยังสิมาอยู่ หลังจากคนน้อยนอนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อยมีเวลมเวลามาถ่ายให้เบิ่ง หาเวลาก็ยาก หาเวลาก็สิถ่ายให้ก็ยากยากพี่น้องเอ้ยก็ฝากเบิ่งฝากชมน้องคำแหน่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจจากช่องน้อยๆพี่น้อง ฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจ ให้น้องคำมีรายได้เนาะเราก็ บ่ค่อยมีเวลาว่างปานใด พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี